เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่หรอ เออพัดลมเหรอ อ๋อโอเค ได้ยินไหม ไม่ไม่โดนไมค์นะครับ
มันสั่นวะมันสั่น
จริงปะโต๊ะ ไม่เป็นไรเกรงใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนพวกเรา
สวัสดีครับ
PERSES สวัสดีครั
PERSES สวัสดีคร
บั
บ
อ่ะ ครับ ใช่แล้วครับ แล้วคำถามในวันนี้
เฮ้ย
อ่าสำหรับการ premiere เอ็ม วี ในวันนี้นะครับผมที่
ครับผม
M Sphere ของพวกเรานะครับผมที่ M Wonder เนี่ยเป็นบรรยากาศที่สนุกอบอุ่น
ต้องครับ
ถึงอบอุ่นมากๆ ถึงร้อนมากๆเลยครับ แล้วก็แต่ว่าถึงร้อนเนี่ยห้ามขยับจับนะเพลงใหม่ของพวกเรานะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับ
ตอนหกโมงเย็นวันนี้
ครับผม
เป็นไงครับ เพลงของเราเพลงนี้
ครับก็จริงๆ จะบอกว่าเพลงนี้เป็นสไตล์ใหม่ๆ ที่พวกเรา PERSES ยังไม่เคยได้ลองทำเป็นเพลงตัวเองครับแต่ว่าปกติเราจะยืมเพลงจากพี่ๆอุ้ยเหมือนต้องสัมภาษณ์เลย
ใช่
ครับ
ปกติเราจะยืมเพลงจากพี่ๆแกรมมี่ครับผมอย่างแบบพี่ๆโจยบอยก็จะได้เพลง mood สนุกๆแบบนี้
อ่า ครับ อ่า อ่าเพราะว่าเราได้เห็นว่าน้องๆก็เอาเพลงอะไรแบบนี้ไปโชว์กันที่งานด้วยเป็น
ใช่
mood
ใช่แล้วครับคุณครับผมใช่แล้วคราวนี้เราเป็นเพลงของตัวเองแล้วก็ดีใจครับพี่
ใช่ไหมฮะ อ่า เฮ้ยก็ดีมากเลยเพราะพี่ก็ติดตามน้องๆอยู่เหมือนกันครับผม
โอ้ขอบคุณครับดีใจครับ
หลุดหลุดกล้องหลุดกล้องหลุดกล้องโอเคแล้วแล้วเพลงนี้เราเตรียมตัวกันยังไงบ้างครับ
เอ้า เพลงนี้เหรอครับเตรียมตัวไงมาครับพี่สำหรับคนที่เต้นหนัก
ครับก็สำหรับเพลงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเรื่องท่าเต้น ที่แบบว่าเข้ากับเนื้อเพลงเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นแบบจับจับจับขอผมจับนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นท่าที่แบบแนวเซ็กซี่เซ็กซี่เราก็เรียกได้ว่าเรียกความเซ็กซี่ในตัวคุณออกมานะครับให้ทุกคนได้เห็นกันสำหรับเพลงนี้เนาะก็
อืม ใช่ ครับ เพราะว่าเห็นได้ว่าน้องปักกี้เนี่ยมีท่อนท่อนเดี่ยวเบรกแดนซ์ของตัวเองด้วยท่อนที่มันโยโย่อย่างเงี้ยครับอุ้ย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 แย่เลยนะครับครับผมเป็นไงบ้างครับสนุก
ไม่มีกระดูก โอ้ย
ครับ
ไหม
อุ้ยสนุกครับ เพราะว่าเป็นการเต้นที่คือเหมือนปกติก่อนหน้านี้ PERSES จะไม่ค่อยได้เต้นแนวนี้กันสักเท่าไหร่เป็นที่มีความแบบว่า Afro Afro Dance Hall อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันจะก่อนหน้านี้
อืม
PERSES จะมีความแบบเฮ้ hip hop street แต่ว่ารอบเนี้ยเรามากันแบบ อย่างนี้แล้วในยุคสมัยนี้แล้วนะครับ ที่เราสามารถเต้นกันแบบสุดเหวี่ยงใช่ได้ทุกแนวนะครับ
ได้ทุกแนว
เพลงต่อไปจะเป็นแนวอะไรฝากติดตามด้วยครับ
อ่า ครับผมเห็นด้วยเลยครับพอน้อง PERSES ก็แบบ perform นี่คือแบบตกตาตกใจคนดูอยู่แล้ว
ครับ
พี่เชื่อว่าน้องๆทำได้อยู่แล้วครับ
ผม
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างน้องปาล์มเปลี่ยนลุคเป็นพี่พีคราวนี้เอ้ยเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็เปลี่ยนทรงผมครับ
เป็นไงบ้างฮะ อ่า
แล้วเปลี่ยนสีผมด้วยก็
วันนี้มาประบทบริการเหรอครับ
ไม่ใช่ครับวันนี้เพลงใหม่แล้วครับห้ามขยับจับนะนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ก็ แนววันนี้ก็ครับก็เท่ๆครับก็พี่พีครับใช่ครับพี่พีครับที่เป็นน้องปาล์มนะครับ
ทราบแล้วครับใช่ ครับ
อ๋
อ่าไม่เป็นแล้วน้องน้อง
ขอแถลงข่าววัน
อ
ปาล์ม
นี้ครับใช่ครับใช่ครับ
มัมมุงมัมหมี่ไม่มีแล้ว
ใช่ครับ
โอเคครับ
อืม ครับผมอ่ะแล้วพี่เนนะฮะ
แล้วไงครับสำหรับเด็กเนิร์ดในวันนี้
ครับวันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นคนให้ความสำคัญกับเวลาครับ
อ่า
ก็นี่ครับเวลาเยอะครับ
โอ้โห
อุ้ยขอโทษนะครับ
โอ้โห
นี่คุณเอ่มนาฬิกาเอามาจากไหนครับเนี่ย
นี่เอามาจากไหนครับเนี่ย
พอดีเป็นแบบว่า
ตอบดีๆนะครับ
ฮะ
เวลาเป็นสิ่งมีค่าจริงๆครับ
ใช่เป็นสิ่งมีค่าสำหรับผมครับผมก็เลยพกมาเยอะๆหน่อย
ครับ ครับผมแต่ว่าเวลาไม่เคยรอใครอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
นะครับผมเป็นไงบ้าง เอ็ม วี ตอนนี้ของเราไปถึงเท่าไหร่กี่วิวแล้วครับ ล้านเลยเหรอครับโอ้โห
ล้านเร็วพี่
ร้านเนี่ย
ติดเทรนเหรอ
ติดเทรนอยู่
วิ
อ่ะพี่ทราบมาว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ย เอ็ม วี ของน้องเนี่ยแฮชแท็กเนี่ยติดเทรนแล้ว
อ่าแล้วจะหยุดยังครับ
อะไรนะครับ
หมายถึงคุณจะหยุดเป็นนักข่าวหรือยังครับตอนนี้
อ๋อไม่พี่ๆเขาบอกว่าทำเลยพี่ชอบใช่ครับเขา
อ๋อ ก็ขอบคุณทุกสนับสนุน
เออ
ใช
นะครับผมจาก
่
PERSES ทุกคนนะครับที่แบบว่าช่วยกันเข้าไปปั่นแท็กแล้วก็เข้าไปดู เอ็ม วี พวกเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
มากๆเลย
ครับผม
ผม
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ถามผมบ้างครับ
ครับ
อ่า
อ่า
อ๋อโอ้
ในรูปแบบไหนบ้างโลใช่ไหมโร อ่าโร ไส้ครีม หรือว่าช็อกโกแลต
คนละโลคนละโล
อ๋อคนละโรโอเคผมเป็นโลนี้เป็น feel นักนักซิ่งเป็นแบบหัวหน้าแก๊งนักซิ่งอะไรครับอืมเราก็ลงทุนไปตัดตัดตัดหัวตัดผมมาเลยนะครับตัดผมมาเลย
ตัดหัว
skinhead อะไรเงี้ย
อันนี้คือเพื่อ
ใช่เพราะว่าทีมงานอ่ะทีมงานบอกว่าเอออยากให้มันเข้ากับลุคอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองแบบกลับไปตัด skinhead เหมือนตอนแบบเดบิวต์ไหมตอนแบบเป็น trainee อะไรเงี้ยผมก็แบบ
นี่จริงๆเราก็เป็นคนสะอาดแหละเนาะเราก็แบบ
ก็ใช่ระดับหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าตอนนั้นเราอย่างแบบเฮ้ยรูปหน้าเราอาจจะยังไม่มั่นใจตอนนี้โตขึ้นแล้ว
อ่า
หน้าเรามันก็คือขึ้นเป็นธรรมดานะครับผมด้วยการแบบออกกำลังกายของผมและการกินน้ำการพัฒนารูปหน้ามันก็เลยมานะครับผมเออเราก็เลยแบบกล้าตัดผมเออใช่
ก็เลยเป็นลุคนี้ออกมา
ใช่ครับ
อ่ะพี่เนยครับ
ครับผมก็โลผมเป็นเด็กเกาะเบาะในร้านเกมครับผมก็จะมีความ nerd nerd ติดเกมฮะเด็กติดเกมส่วนแบบเด็กติดเกมเด็กเกมฮะ
เออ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 
เฮ้ย
พี่จังนะ
เอาคำเลย
จบ
ของผมแบบว่าของผมเป็นเอ่อเป็น
แล้ว
homeless แบบว่าเป็นแฟชั่น homeless ครับผม
อืม
ก็แบบว่าจะเป็น role ที่เข้าไปอยู่ในที่ต่างๆ สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ครับ
อืม
โอเคครับ
ครับผมเอาจริงๆแล้วคือเป็นแค่เด็กที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านชายห้างจบแล้วครับ
แค่นี้เลยครับ
แค่นี้นะครับ
ครับของผมเป็นช่างครับซ่อมได้ทุกอย่างครับซ่อมใครบ้านบ้านไหนท่อรั่ว ส้วมตันน้ำไม่ไหลหรือว่าแบบทาสีแบบซ่อมแอร์ผมทำได้หมดเลยครับใช่ครับ
อ่า
ขอบริการครับ
มีคนหาหัวใจมาซ่อมได้ไหมครับ
อะไรครับ ซ่อมได้ครับ ติดต่อมาได้เลยครับเบอร์ศูนย์หนึ่งสองสาม
เฮ้ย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 
ห้าสามสี่สองหนึ่งครับ
โอนพร้อมเพย์มาได้นะฮะ
ได้ครับ
เห็นเห็นเพลงนี้ก็มีแรปเปอร์มาช่วยด้วย
อ่าครับอ๋อใช
ใช่ครับ
่
ใช่นี้
ผมเพลงนี้เราได้พี่จินนี่กับพี่เนม เอ็ม ที ครับผมแบบว่ามาช่วยเขียนเนื้อร้องแล้วก็เนื้อแรปให้ครับ
ใช่
แล้วก็มารวมถึงแบบว่า vocal guide ตอนอัดด้วย
ใช่ครับผม
แต่การทำงานในครั้งนี้ก็คือง่ายขึ้นเนาะเพราะทุกอย่างมันลงตัวเลย
จริงๆก็พวกเราก็เคยได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่ๆกันมาตั้งแต่เพลงบอดี้การ์ดอะไรเงี้ยครับผมพี่ๆเขาก็เหมือนแบบมามาช่วยร่วมเขียนกับพี่ปนดด้วยเนาะตอนนั้นแล้วก็
บริการเป็นไปแล้วว่า
พี่จินนี่
อ๋อ
ใช่พี่จินนี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่จินนี่ก็เปรี้ยวแซ่บมากๆนะครับ ออกมาเป็นเพลงนี้เลยนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ช่วยกันช่วยแบบว่าพวกเรา PERSES นะครับ
ครับ
ใน เอ็ม วี เห็นเราบอกว่ารอเดบิวต์มาสามปียังไงคะ
อะไรนะครับ
ใน เอ็ม วี เห็นบอกว่ารอเดบิวต์มาสามปี
อ๋อรอเพลงนี้มาสามปีแล้วสำหรับปลั๊กกี้
อ๋อ คือ จริงๆแล้วผมอ่ะเป็นคนชอบเพลงแนวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเพลงที่แบบสนุกสนุกมีความแบบโจ๊ะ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 หึมหึมเฮ้เฮ้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เจาะเจาะ เจาะ เจาะเออครับ
ใช่แล้วก็ตอนแรก PERSES เนี่ยก็จะมาเป็นแบบแนวเท่ๆเลย สักพักหนึ่งเราก็เริ่มเสนอแล้วว่า เอ้ยลองหัวไหล่ตูดไหมวุบทุกคนชอบ
อ่า
ใช่
สักพักเริ่มมาเป็นแบบเพลงอื่นๆ ตามมาพี่โจอี้
เออ
slow motion อะไรอย่างเงี้ยหลาย
อืม
ๆ เพลงที่ทำให้เหมือนแบบว่าโชว์มันสนุกขึ้นแล้วจนมาถึงวันนี้ที่เรารู้สึกว่า
ใช่ครับ
ถ้างั้นเราก็มีเพลงอย่างนี้กันสักหน่อยไหมให้เป็นเพลง PERSES อะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบวันคอนที่เราจะได้เล่นเพลงของพวกเราทั้งหมดเนี่ย เราจะได้มีเพลงสนุกๆไว้เล่นกับทุกคนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ออกมาเป็นห้ามขยับจับ นะครับ
ครับผม
สามปีของ PERSES มันสำเร็จแค่ไหนมันแบบโคตรภูมิใจแค่ไหน
โคตรภูมิใจแค่ไหน
โอ้
อ๋อ success แค่ไหน
แค่ไหนก็ภูมิใจแค่ไหน
อ่าจริงๆก็
ความสำเร็จ
ก็สำเร็จในสามปีนี้
เราก็ เรียกได้ว่าแบบว่าเราเราทำ task ของเราในแต่ละขั้นนะแบบรู้สึกว่าเช็คค่อยๆ checklist ไปทีละลำดับแล้วครับผมซึ่งรู้สึกว่า checklist ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ออกมาดีที่สุดครับผมก็ภูมิใจกับพวกน้องทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนครับผมที่ทำมาได้จน
ใช่ครับ
PERSES ถึงตอนนี้
ใช่แล้วก็อย่างอย่างที่เห็นว่าเฮ้ยหลังๆวันนี้เราเริ่มมีการไปแบบเฮ้ย fan con ต่างต่างประเทศบ้างอะไรครับนั่นก็คืออาจจะเป็น goal ต่อไปหลังจากแบบเฮ้ยคอนเสิร์ตว่าเฮ้ยเราอยากจะมีแบบมีทัวร์ Asia tour กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้เป็นยังไงเพราะว่าอัลบั้มหน้าเราก็ต้องรอก่อนว่าเฮ้ยเพลงเราจะออกมาตอนไหนบ้างยังไงบ้างอะไรครับก็ต้องรอกันว่า PERSES ในปีหน้าจะเป็นยังไง
อ่ะคอนเสิร์ตหน่อยแล้วกันค่ะเรื่องเห็นเห็นเรามีเขาเรียกนะเรามีวิธีการขายบัตรค่อนข้างแบบแหวกแนว
โอ้
อืม
โห
พีเอ็ดเวอร์
อ่า
ก็จากแฟนคลับเลยเหรอ
ก็ต้อง ใช่ต้องบอกว่ามันเริ่มจากที่แฟนคลับเขาแบบเริ่มทำก่อนแล้วเราแบบว่าตอนแรกก็สงสัยว่าเอ้ยเขาโพสต์อะไรวะแบบเอ้ยไปวิดีโออะไรเนี่ยเอ้ย
เราดูอย่างตั้งใจเลยแหละ
คลิปสอดไส้คลิปสอดไส้
เออ เออตั้งใจดูเลยแล้วก็แบบโอ้
ทำไมโอ้อะ
แต่มันดีไงมันเครียดที
มัน
เออใช่
ครีเอทีฟดี
เออเก่งมากคิดได้ไงกันแต่ละ create มาก
แล้วตอนนี้ครับวงการ T-Pop ก็คือไปสอดไส้หมดแล้ว ตอนนี้หลอนไปหมดแล้ว เปิดคลิปไปกลัวเจอมากแบบโอ้
สนุกมากสนุกมาก
พร้อมแค่ไหนคะคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตพร้อมมากครับ แต่ว่ารู้สึกว่ายังมีเพลงได้อีก
อืม
ในอนาคต
develop ได้อีก
ใช่ครับก่อนที่จะถึงคอนเสิร์ต
ครับ
ตอนนี้มีรายชื่อเพลงหรือยังคะว่าจะเอาเพลงอะไรบ้าง
จริงๆมีโครงไว้แล้วครับ แต่ว่ายังยังไม่ final ยังเปลี่ยนเรื่อยๆตามเทรนด์ด้วย
ร้อยกว่าเพลง
ร้อยกว่าเพลงใช่แล้วเป็นเมดเล่อย่างละครึ่งครึ่งนี้
เออแต่ก็สนุกแน่นอน
ครับผมสนุกแน่นอนนะ
ครับ
พักผ่อนนี่ก็น่าพักผ่อนไม่ค่อยจะมีเวลาพักผ่อนใช่ไหม
เวลาพักผ่อนเหรอครับ
เริ่มเลย
มาทางนี้เลยจะลบไปกันหมด
ผมก็
ช่วงนี้เราก็มีแบบว่างานทางแบบว่าที่แบบว่าไปถ่ายนู่นถ่ายนี่หรือว่าไป fan con ที่ Asia Tour อะไรเงี้ยก็ ทำให้เหมือนเป็นช่วงเก็บเกี่ยวของเราแล้วกันที่เราแบบว่ารู้สึกว่าเรายังอยากสู้กับงานอยู่ยังแบบว่ายังสู้ไหวอยู่ก็อยากสู้เต็มที่ครับ
ครับผม
ล่าสุดไปบุก ล่าสุดไปบุกอินโดมาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานคอน
แฟนๆน่ารักมากแบบว่าเราเราเราช็อกมากกับการที่แฟนๆทุกคนกระโดดแล้วก็แบบลุกขึ้น enjoy กับพวกเรามากๆเลยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งพวกเราพ็อกไอ้ยพวกเรา PROXIE ว่ะ <laughs> พวกเรา PERSES PROXIE ATLAS แบบว่าทุกคนให้การแบบว่าต้อนรับพวกเราดีมากแล้วก็สนุกไปกับโชว์ตลอดบางคน chant เพลงของเราได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
เขาร้องเพลงของเราได้ด้วย
สนุกมาก ได้ได้ได้ด้วยชัดมาก
ได้ครับ ได้ด้วย
ใจฟูไหมคะเวลาที่เขาแบบว่าส่งเสียงแบบตอบกลับมาแบบทุกคน
จริงๆ ทุกครั้งที่แบบได้ไปต่างประเทศอะครับ พวกเราก็จะแบบแอบแบบมีหวั่นๆนิดนึงว่า เอ๊ะเขาจะรู้จักพวกเรา PERSES กันไหมนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอได้ไปเราก็เอ้ย บางคนเขาก็เพิ่งรู้จักเราวันนั้นเลยเหมือนกัน หรือว่าบางคนที่ก็มีคนที่ตามมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้เจออะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนแบบผนวกพลังทุกคนที่แบบ first time ที่ได้เจอกับพวกเรา ทุกคนก็คือแบบเต็มที่ยืนคือยืนเต้นคือเต้นกันแบบสุดเหวี่ยงมากๆ ไม่ว่าจะแบบไปที่ประเทศไหนอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่จอยไปกับพวกเรานะครับ แล้วก็สำหรับ Hello Boys Asia Tour ก็เดี๋ยวเจอกันที่เวียดนาม
อ่าเขาเรียกว่าปิดท้ายที่เวียดนาม
นะครับ ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ครับ และคอนเสิร์ต PERSES เนี่ย
ครับ
กดบัตรวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ครับ
ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับ ตกใจหมดเลย
มากลางมากลางหลุดเฟรมหลุดเฟรม
ช็อกก็ดี
อ่ะสัมภาษณ์ต่อได้เลยครับ
ช็อกคิดไม่ออกเลย
เริ่มสัมภาษณ์ใหม่ได้นะครับ
นี่
สัมภาษณ์ใหม่อีกรอบไหมฮะ
เริ่มสัมภาษณ์ใหม่
นี่นะครับ
ครับผมก็
กดบัตรนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับผมวอร์มนิ้วรอเลยนะครับ ต่อสู้กันให้ดี แต่ว่าห้ามทะเลาะกันนะครับผม พอถ้าเกิดขัดบัตรขายหมดเนี่ย รอบต่อไปอาจจะมาไหมก็ไม่รู้นะครับผม
อ่ากี่โมงคะพี่กิตตีกี่โมงคะ
อ่า ครับผม กี่โมงครับ
สิบโมง
สิบโมง
อ่า
ลืมตาตื่นปุ๊บวิ่งไปที่คอมเลยนะครับผมและกด
ไปนั่งรอ
refresh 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 นะครับผมอ่า
อ่ะสุดท้ายนี้ขายบัตรคอนเสิร์ตเราหน่อย
ว่าทำไมฉันถึงต้องไปดูคอนเสิร์ต
เออเพราะอะไร
อ่าเป็นคอนเสิร์ตนี้พวกเรา PERSES คือใส่กัน ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผมแบบใส่กันหลุดหลุดล่างหลุดหลุดแบบหลุดหลุดหลุดเลยฮะหลุดพลังหลุดเลยฮะครับผมตอนนี้หลุดแล้ว
รู้ละ
ติดตาม
ครับผมก็เต็มที่แน่นอนทั้งพี่ๆเบื้องหลังทั้งพวกเราเองก็เต็มที่กับคอนเสิร์ตนี้มากๆก็อยากมา enjoy กับทุกคนในคอนเสิร์ตนี้มากๆเลยครับผม
ได้ อ่า insert ถ่ายรูปจ้า
ถ่ายรูปครับ
อ่ะอ่ะห้าคนจ๋า